มาครับผมวันนี้ผมจะมาเปิดโพยครับผมผมทนไม่ไหวแล้วกับการที่แบบ ผมแพ้มาแบบหลายครั้งมากๆเลยนะผม เห็นหน้านี้ก็น่าจะรู้ว่ามันคือ Dota Pro Tracker ครับผม คือผมเล่น rank ผมแพ้มาแบบ แพ้แพ้ชนะชนะอยู่งั้นน่ะมันไม่ชนะสักที ผมทนไม่ไหวผมต้องเปิดโพยแล้วจริงๆมา คืออย่างแรกเลยผมจะเล่น carry ทุกคนมีคนแนะนำแบบมาผมต้องเล่น carry นะใน rank ระดับล่างๆอย่างผมเนี่ย แล้วผมก็จะ เล่น carry ผมก็ดูตัวไหนผมต้องเข้าแบบ <coughs> ผมจะเข้าดู Pro Tracker ว่าตัวไหนมันแบบเทพสุดเลยผมจะเล่นตัวนั้นเลย win rate ชนะเยอะสุดผมเล่นตัวนั้นแหละเอาจริงๆเลยนะ มา ผมจะเลือก Alchemist แหละไปเลยผมเปิดโพยเลย มา นี่ win rate carry ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนตอนนี้ มีคนเล่นทั้งหมด เก้าพันสามสิบสี่ แมตช์ว้าวแปลว่าน่าเชื่อถือได้นะครับผมเป็นเป็น meta มันวนกลับมาอีกแล้วจริงๆทุกคนเมื่อก่อน Alchemist ก็เป็น carry นะ ตอนนี้ meta มันวนกลับมาอีกแล้วนะครับผม ฉะนั้นเราควรเล่น carry นะครับเหมือนเดิม นะ Alchemist carry นี่ดู build ที่เขาแนะนำครับ win rate ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเนี่ย Radiant Blink เอิมใบครับแล้วก็เป็น เป็นใบเป็นใบคีแล้วก็ บี เค บี ครับผมมา เดี๋ยวเราจะลง detail เลยว่าเราจะนั่งเปิดโพยเล่นกันเลยนะวันนี้แบบเปิดโพยเล่นเลยผมจะเล่นให้ดูว่าแม่งจะเป็นยังไง เออเนี่ยผมว่าเว็บนี้แม่งคือน่าเชื่อถือที่สุดแล้ว Dota Pro Tracker เนี่ย ผมใช้แบบหลักสถิติล้วนๆเลยแม่งมีทั้งแบบรวบรวมทั้งแบบทั้งโปรทั้งนักแข่งทั้งอะไรหมดทุกอย่างนี่คือ pro player นะครับผมผมจะเลือกเนี่ยมีให้โชว์แปดสี่แต่ผมจะเลือกคนที่มี อัตรา win rate เยอะที่สุดนะครับผมเล่นสิบสองแมตช์ชนะ อัตราชนะโอ้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เล่น แปดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอ้ยผมขอเลือกคนที่สิบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ชนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับผมผมเลือกคนนี้เลยมามันก็จะขึ้นว่าแบบเป็นยังไงบ้างนะ นี่เลยมีเล่นแบบเจอตัวอะไรบ้างออกของยังไง เออแต่เขาเพิ่งแพ้ไปนะตาที่แล้ว <laughs> ผมดูตาที่เขาชนะก็แล้วกันนะครับทุกคน มันอาจจะขึ้นจากทีมหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ผมไม่สนใจนี่มันมีออกของเริ่มต้นเห็นไหมออกของเริ่มต้นสตาร์ทแล้วก็มีของตั้งแต่สามนาทีสี่นาทีห้านาทีสิบเอ็ดนาทีสิบสี่สิบแปดสิบเก้ายี่สิบสอง ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามสองสามห้าสามแปดมา แล้วก็มีของที่อัพมีของ tier นะทุกคนที่เขาเลือกใช้นะมีทุกอย่างเท่าที่จะมีได้นะครับผมเวลหนึ่งอัพอะไรบ้างหนึ่งถึงสิบเริ่มอัพอะไรก่อนถ้าใครสงสัยการเล่นของเขายังไงเราก็สามารถคลิกไปดูได้นะครับก๊อปเลขห้องแล้วก็ไปค้นหาในตัวเกมนะครับก็เป็นย้อนดูได้ว่าเขาเล่นยังไงบ้างนะครับผมคนนี้นะไป <laughs> เอาเด้ อย่างแรกนะทุกคนที่ผมจะทำมันก็คือ ผมจะศึกษาวิธีการเล่นของเขาแบบเร็วๆนะครับทุกคน ผมก็จะเปิดโพยหน้า Dota Pro Tracker นะนี่ผมก็จะไม่อยากเล่นมั่วๆแล้วทุกคนเขาออกของมาเขาเดินเกมยังไงอะไรยังไงผมก็จะดูด้วยนะสามนาทีแรกออกของ basic มากครับผมโอ้ห้านาทีก็เริ่มฟาร์มไปเหรอนี่พอเขาได้ของปุ๊บน่าจะเริ่มแบบฟาร์ม creep ฟาร์มเลนนะทุกคนโอ้ฟาร์มนานอยู่เหมือนกันเนี่ยพยายามจะออก Radiant ให้ได้ก่อนชิ้นแรก เปิด ulti ฟาร์มด้วยเออพยายามใช้ท่าพิษฟาร์มนะครับผมดึง creep สองกองมาฟาร์มด้วยกันเขาออก Radiant ได้ปุ๊บเขาเอามาเอา creep กองใหญ่นะครับทุกคนเขา stack creep ตลอดด้วยนะ ไม่ใช่อะไร stack creep โคตรแม่นนะครับผมทุกคน แม่นมากแม่นมาก แบบไม่ปล่อยตีแล้วแบบให้ให้ยืน creep แล้วแบบ creep ไม่เกิดอะไรเงี้ยไม่ไม่ปล่อยไม่ปล่อยเลยเรียบร้อยสายใครเลยบอกครับผมมา รองเท้า Radiant blink เออหือ จุกจุกครับผม หล่อเท่ไปอีก อือหือเออหือเปิดขวด blink ตันมา ulti ไล่ตบเออมาโอ้โหทุกคนแค่มี ulti กับเลยก็โคตรตึงของจริง ต้องแบบ timing นิดนึงอ่ะการใช้ขวดนะครับผมทุกคน มาผมดูจบแล้วครับผมทุกคนผมก็พอเข้าใจ step แล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมแล้วครับผม ไป <laughs> เอาเด้ พร้อมบวกอาจจะแบบมีเสียงหายนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าผมแบบ ผมเปิดโพยเลยผมแบบเปิดโพยแบบนั่งทีละ step เลยครับผมมา เดี๋ยวเราอาจจะเล่น step ได้ไม่เท่ากับคนที่เราดูเมื่อกี้นะมันอาจจะแบบ ไม่ได้เทพมากผมก็ไม่ได้ค่อยเล่นตัวนี้บ่อยแต่ว่าผมจะลองเล่นดู ผมว่ามันน่าจะแบบ เป็นสูตรสำเร็จนะ หวังว่านะ หวังว่าจะได้รางวัลได้ดีนะครับผมแต่มันก็ไม่ได้ที่ผมไปแหละที่ทีมด้วยอะไรด้วยนะครับผม วิดึงได้เพื่อนดึงได้เพื่อนได้ บัม โอเคเพื่อนอร่อยของอร่อย เดี๋ยวเราไปยืนบนกันดีกว่าครับเอ้ย น่าจะได้ยืนตรงกลางนะครับเอ้ย เรายืนกลางทุกคน เรายืนมิดเลยเหรอเพื่อนเกินไปไหม คือนะก็ตามน้ำแล้วกันนะทุกคน โลลาคีปโลลาคีป ขอบใจนะเพื่อน แป๊บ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  มา อุ้ยอุ้ยผมลาคีปไม่ได้ทุกคน อืมพยายามลาคีปไม่ได้นะ มา ไอ้หนูมา อืมเอาทนเอามันเอาวะ เอาทนเอาวะมันเอาวะ เฮ้ยมีแววดีอยู่ทุกคนมีแววดีจริงแววดีจริงเออหือของดีของดี มาไอ้หนูมา เอาทุกคนเอาวะเอาเรื่อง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 ครับผม ก็คือกดเลนน่ะคิดดูอ่ะก็คือ Alchemist กดเลนน่ะของจริงของจริงทุกคน เออ เดี๋ยวชีวิตมันก็เป็น meta แต่มันแค่ meta มันวนนะผมว่า จะเอาต้นเกมมาแล้วเพื่อน เราขอเล่นเกมแล้วกันเพื่อนนะมา เน้นฟาร์มเน้นฟาร์มทุกคน ขอหน่อยเถอะขอหน่อยทีนึงโอ้ยเจ็บเพื่อนเจ็บโอ้ยเจ็บ ผมขอเปิดดูของแป๊บออกของอะไรต่อ อือหือมา แบบน้ำน้ำนะ นี่เราต้องออกรองเท้าก่อนทุกคนแต่จริงๆมันมันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะทุกคนไม่ได้ต้องออกตามนี้ก็ได้นะผมว่า มันจะออกตามนี้ fix ไปมันก็ตามสถานการณ์เลยกับผมว่านะ มันจะเวอร์ไปนิดนึง นะครับผมมา ผมมีรองเท้าแล้วอะอย่างเร็วอย่างไว อุ้ยอุ้ยผมโลกว่ะ คิดไม่โดนเฉยคิดไม่โดนเฉย เขาดูตั้งใจรักอยู่นะคนนี้ อุ้ยอุ้ยเขาตั้งใจเขาตั้งใจ มาแป๊บดูของแป๊บดูของแป๊บแป๊บนึง โอเครู้เรื่อง รู้เลยรู้เลยรู้เลยจริงผมควรซื้อขวดนะแต่ว่าผมไม่ซื้อแล้วผมทุกคน อาจจะแบบต้องต้องเมมนิดนึง ผมก็มันจะออกของตามโปรอ่ะเออ เนี่ยตาแรกนี่คือแบบ first first แบบ first เล่นตาแรกเลยเนี่ยของจริงทุกคนของจริง แบบนะ ให้ออกอันนี้ เอามาเพิ่ม mana นิดนึงครับผม เดี๋ยวนะ มันได้อะเพื่อนทำจริง ได้หรอวะ ไม่ได้นี่หว่า มา อาจจะหมกมุ่นอยู่การดูของทุกคนจะแบบวุ่นวายนิดนึง ผมลองให้ดูตาแรกของจริงไง เออมาไอ้หนูมา ไอ้หนุ่มน้อยตามเศร้าหมองกับพี่หน่อยมาน้อง มามา ข้างบนกำลังบวกกันอย่างมาครับผมทุกคนอย่าไปเจียมนังเลย ขอสักทีเถอะ ได้ปะได้ปะ ได้ปะน่าจะได้นะ เอาปะ ไปไหนเพื่อน อยากวิ่งบวกกับน้องไม่อยากบวกกับน้องพูดจริง เอาวะเอาทุกคนเอาวะเอาจริงเอาจริงเอาจริงวะทุกคนเอาจริงวะ โอ้ยผมพลาดผมพลาดพลาดจริงพลาดจริง ได้ไหมไม่ได้ทุกคนซับดีเกินซับดีเกิน โอ้นี่ผมเล่นตาแรกก็มึนๆทุกคนผมไม่เล่นนานจัด Alchemist ก็คือแม่งตึงแม่งตึง มา ขอดูโพยแป๊บหนึ่งครับผม ดูโพยแป๊บดูโพยแป๊บ โอ้ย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  มา ผมออกเรเดียนละ อืมมาไอ้หนูมาพี่เอาหน่อยมา ห้านาทีก็ฟางครับผมไป เอาวะจากน้อมเอาวะทุกคน หิวอะไรเบอร์นั้นนะเพื่อนหิวอะไรเบอร์นั้นนะเรียบร้อยอร่อยแน่มึงงานนี้ จากน้อมไม่วิ่งกลับบ้านเอาจัดทุกคน เออของอร่อยว่ะน้องทีนะ เดี๋ยวคว้างขวดไปหนึ่งที ซอยบ้านนะครับรออะไรเออมา เอาอ่ะเพื่อนเอาอ่ะเอาอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเป็นนะเนี่ยมันเป็นนะเนี่ยเฮ้ย ผมไปดีกว่าครับผมไปฟาร์มต่อดีกว่านะ
Oh boy, your middle tower just really took a big crap.
มันไม่ยอมทุกคนไม่ยอมทุกคนจริงไม่ยอมจริง โอ้ยผมว่าต้องปล่อยเพื่อนตายแล้วคนต้องไปละเพ่นละ เพื่อนห้าวเกินเพื่อนห้าวเกิน ห้าวเกินจริงครับผม ผมขอเวลานอกแป๊บ มา ผมต้องรีบฟาร์มทุกคนจริง มันจะเอาให้ได้ทุกคน ไม่เอาจริงไม่เอาจริงนะไม่เอาจริงนะพวกมันอ่ะ
Your top tower's under attack.
ทุกคนผมจะไหวปะลองดิ โอ้โหเปิดตีช้าทุกคน ไม่เปิดตีเร็วไป มาดิมาทุกคนมาผมเอาแล้วว่าจริง ซอยบ้านแม่ง เพื่อนจะรับอะไรเพื่อนเอาจริงดิ แย่งเอาลัดเกี้ยงเลยครับผมมา เอาทุกคนผมโดนผมโดนผมโดนจริง โอ้หนักอยู่นะหนักหน่วงอยู่นะเออคือหนักละ ไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมขอบใจเพื่อนขอบใจขอบใจ โอ้เจอแชร์แล้วเมย์เข้าไปจุกๆครับผม งานนี้ มาวะมาวะมาวะ ร้อยสิบวิไม่ได้เพื่อนสิบวิเมียนตีสิบวิเมียนตี พี่เลี้ยงได้เลยน้อง มามา
Oh my God!
เอาไม่ลงว่ะเหนียวเกินเหนียวเกินทุกคนเหนียวเกินเหนียวเกินจริงเหนียวเกินจริง เราต้องจุกเอามาจุกไม่ไหวทุกคนจริงแตกขาที่ครับผม คือตาแรกก็อย่างนี้แหละจัดไป ตาแรกมันซ้อมไงตาแรกมันซ้อมซ้อมก่อนเออซ้อมไงมันแค่ตาซ้อมของทุกคนนะ ขอศึกษาอีกนิดนึงแป๊บออกเลยต่อดีนะอี ออกเลยออกบิงเลยเพื่อน สเต็ปมาขนาดนั้นเลยเหรอ เอาต่อไปละเอาต่อแล้วเอาต่อไปละ เดี๋ยวก็นายมามึงเตรียมตัวเลยเพื่อน ซับเก่งนะก็ซับเก่งนะก็เพื่อนเก่งนะก็ บัมไปสักทีเวลาสักทีเวลาเออ ให้พี่ได้เดินเด้งเลือดหน่อยน้องให้เดินเด้งเลือดหน่อยน้อง ไปไหนกันครับหนูหนูน้อย ตรงกลางน้ำมันอะไรครับนายชาโดว์อือ เอาสุดน้องพี่อะจริง เออเจอปลาขวดเข้าไปหน้าเหวอดิ เอาจริงกันทุกคนเอาจริงกันวะ แล้วกูปลาใครเนี่ยเฮ้ย เรียบร้อยผมแตกขาที่ครับผมเออ นี่ขนาดเล่นมั่วๆเนี่ยเออเกมกลับมาพลิกเฉยเลยครับผม โอ้ตัวแม่ง meta จริงเหรอทุกคน อย่างตึงอย่างตึง meta จริง meta จริงครับทุกคนของจริงนะเนี่ยไม่โม้เลย อัพเลยว่าลืมลืมดูลืมดู แป๊บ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  โอ้อัพอัพขวามเลยเพื่อนอัพขวาเลยอ่ะ ไปก่อนละจริง ดูทรงไม่ดีอ่ะเออ เพื่อนทั้งสิบวิได้ไหม โอ้ถอยเถอะถอยเถอะไม่ไหวจริงเพื่อนถอยเถอะถอยเถอะ ตึงเกิน ต้องออกบิงกันนะทุกคนมา ออกบิงบิงปิงปิงครับผม ออกบิงแล้วออกยาชา จะได้วิ่งพิวๆหน่อยครับผมทุกคนมา เอางี้เลยเพื่อน อ้าวกูโดนคนเดียวทั้งนั้นอะไอ้หอยเพื่อนเออจริง แทบไม่ได้เกิดอะเพื่อนของจริงนะ คือบอกเลยว่าจุกๆครับผมผมเป็นตัว meta จริงที่ผมเล่นมั่วๆเนี่ย เล่นแบบงงๆเนี่ยไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่ ผมแม่งตึงทุกคนตึงจริงตึงจริง ผมเดินไปแม่งมีแต่คนแบบ ตึงอะตึงอะตึงจริงทุกคนตึงมากตึงมาก เชี่ยเล่นดีว่ะ ชมตัวเองชมตัวเองเปล่าหรอกแม่งเหมือนเป็นแบบ auto win เลยทุกคน กูโดนแล้วไง อือหือบิงออกมาทันนะเพื่อนทุกคนมา เอากูอีกเหรอมันจะเอากูให้ได้เพื่อนมาเนี่ย แป๊บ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  มาน้องมา พร้อมบวกเสมอจะสนอผมมา โอ้ยผมเจ็บนะผมเจ็บนะครับจานเจ็บนะครับจาน เป็นเอาทุกคนเอาวะเอาวะ <laughs> พอเก่งหน่อยผมก็ห้าวแล้วครับผม <laughs> ห้าวจริงห้าวจริง ห้าวจริงห้าวจริงนี่แบบเล่นแบบโง่ๆนะเล่นแบบ นั่งเปิดไปดูไปอ่ะแบบติดๆขัดๆนิดนึงก็เปิดไปอ่ะโอ้โหแม่ง ยังดูแบบดูตึงๆนะสูสีสูสีนะ โอ้ใจเร็วเราตึงกว่าว่ะทุกคน สิบเอ็ดเก้านะครับผม ผมว่าตาหน้าผมว่าน่าทำให้ดีขึ้นได้อยู่นะผมว่า จริงเลย นี่ผมมาเล่นแบบ first ตาแรกเลยเนี่ย ผมจะลองแบบ สร้างความเคยชินในการปรับ step แป๊บนึงนะทุกคน มา สู่สิงยาฉาก็มาครับผมมา ไม่ไหวหรอกเพื่อน เดี๋ยวเขาไหนเอาแล้ววะทุกคนตึงจัด แล้วกูโดนนะเพื่อน ไม่ทันนะเพื่อนของจริงเลย เห็นเดกอนไนท์บวกผมก็เลยเอาบ้างแต่แบบเอ้ยเดกอนไนท์แม่งตายแล้วทุกคน ตายขาที่เออ จะห้าวซะหน่อย วิ่งไปกดกดกดปลาขวดเลย ผมว่าผมต้องต้องซ่อมหน่อยทุกคนตอนนี้ผมแย่ไปหน่อยนึง โอ้โหแป๊บนึงนะ เอาโดนแล้วนะเพื่อนโดนนะโดนนะ มันก็ออกแบ็คกิ้งบาร์ก็ดีนะผมว่ากันได้เยอะอยู่นะ มีไหมไม่มี โดนตันเต็มหัวแล้วครับผมของดีของดี <laughs> ทีมเรามีตัวเมตานะครับผมตัวนี้ <laughs> สองตัวแล้วกัน มา ผมฟาร์มกันนะครับคุณ ขออนุญาตฟาร์มขออนุญาตฟาร์ม
Oh jeez, your middle tower's under attack.
แป๊บแป๊บ ผมขอต้องขอเมมหน่อยวะ เมมจริงเมมจริงมาเมมจริง ตบกูมันตบไปเหรอ
Uh, your top tower's under attack.
แป๊บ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 
Looks like dire structures are fortified.
ไปไหนหนู เออเจอกระโดดสับไปหนึ่งที จุกๆครับผมฮาฟู มากลับมาเมตาคอนสายฟ้าของเรากันเถอะ จัดไปให้น้องจัดไป ตึงจริงคนตึงจริง บ้านนะบ้านบ้านละ เอาหน่อยเอาหน่อยละเอาหน่อยละ ไปไหนหนู ของอร่อยแล้วหนูเอ้ย เอ้ยหือตามไปตบถึงที่ครับผมของจริงอะหือ ของจริงจังของจริงจัง นิ่งๆหน่อยน้องนิ่งหน่อยน้อง เพื่อนพี่ตึงน้องมามา กันนะผมแบบเล่นแบบโง่ที่สุดเลยนะ เล่นโง่ที่สุดกูยังจะชนะคิดดูแล้วกันทุกคน ของจริง
My goodness gracious.
ไม่ผมดูมีประโยชน์อย่างเงี้ยทุกคน จริงก็ดูมีประโยชน์ขึ้นมาทั้งนั้นนะ โอ้โหอาชวินแม่งตึงอยู่ทุกคนเมตาจริง เมตาใช่ไหมกลับมาละครับผมดีใจด้วยนะ ผมจำท่านี้ไม่ได้ทุกคนคือท่าอะไรวะ อ้าวโยนใส่ตัวเองได้นี่หว่า เอาว่ะผมไม่ได้ชีวิตนานจริงว่ะทุกคน เอาจริงดิเพื่อน โอ้โห กูช่วยยังไงถามจริง โอเครู้เรื่อง ผมไม่ทำอะไรก็ตึงอ่ะพูดจริง Alchemist อะ แค่ยิงก็ตึงนะครับผมของจริง โอ้โหตึงจัดของจริง มันตีแรงมากใช่ไหมทุกคน โคตรตึง Alchemist ตึงจริงทุกคน โหดมากผมเล่นโง่ๆแต่ก็ยังแบบยังมีส่วนร่วมในทีมนะถ้าเล่นเนี่ยดูจากว่าจาก performance จริงแบบว่าแบบแม่งดูแบบ ยังมี damage บ้างนะ ถึงแม้ว่าจะแบบเล่นไม่ได้แบบช่วยเหลือเพื่อนแบบดีมากเท่าไหร่นะแต่ว่า โคตรดี โอ้โห ตอนนี้แม่งดูแบบง่ายเกินอ่ะ แม่งเหมือน auto win อ่ะทุกคนจริง แค่ทำตามสูตรเท่านั้นเลยเล่นโง่ๆเลย มา fight ตอนท้ายก็ยังชนะ แต่ตัวผมไม่ได้ฟาร์มเก่งเท่าตัวคนอื่นนะดูคนอื่นเขา kill กันแบบว่า สิบสองอ่ะเนี่ย เอาดูดิ สิบสี่ สามเงี้ยโอ้ kill เก้าแล้วก็ kill เก้า โอ้โห auto win ทุกคนของจริง เอาว่าเมื่อกี้ตัวเราดูมีประโยชน์นะไม่ได้แบบว่าตัวเราดูมีประโยชน์ตอนตอนค่อยบวกอะแบบตันอะไรเงี้ยแบบให้มันเปิดจังหวะอะไรเงี้ยผมว่าดูมีประโยชน์นะ ก็ลองไปเปิด Pro Tracker แล้วก็ลองเล่นตัวที่ชอบกันได้ครับผมหรือเล่นตัว meta ก็ได้ครับที่ ที่ทั้งที่แบบเขาวิเคราะห์มาแล้วทั้งเกมนะครับผมสำหรับวันนี้ใครให้ดูมาถึงตรงนี้ก็กราบขอบคุณมากๆครับผม อือหือ นี่ผมเล่นแบบชิวๆไว้นะ แต่แม่งก็รู้แหละว่ามันเป็นตัว meta ยังไงแม่งก็เหมือนแบบจับแล้วมันแบบเป็นแบบ auto win อะ มันมีประโยชน์ตอนท้ายเกมทุกคนผมแบบจะเล่นไม่ดีแบบเล่นแบบโง่ๆแบบไม่ต้องทำอะไรเลยจริงๆเว้ยแบบแค่แค่ไปเข้า fight กับเพื่อนอะเราตัวเราก็ยังมีประโยชน์แล้วเว้ยถ้าคิดในมุมนี้นะ เมื่อกี้ผมแบบมันจะนั่งดูของดูอะไรเงี้ยแบบมันอาจจะไม่ชินปุ่มอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะผมก็ไม่ค่อยเล่นนะตัวชมิดพูดจริงเลย เดี๋ยวนี้จับครั้งแรกก็แบบเออ ยังชนะทุกคน คิดดูละกันนะ แต่โอกาสมันยากนะมันต้องแบบเพื่อนดีด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยเมื่อกี้ผมมาแต่ดูของดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ยโอ้แต่ตัวแม่ง auto win จริงทุกคนตอนนี้ meta จริงครับผมโนหนึ่งเลย นะสำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมไปแล้วเจอกัน <laughs> เอาเด้